ฝันเห็นเสื้อผ้า ท่านฝันเห็นเสื้อผ้า ทำนายว่า หากท่านฝันว่าได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ จะหมดเคราะห์ ถ้าฝันว่าได้ถอดเสื้อผ้า จะได้รับข่าวดีจากญาติพี่น้อง แต่ถ้าฝันว่าได้รับเสื้อผ้าจากคนอื่นนั้น จะมีคนมาขออาศัย และนำความเดือดร้อนมาให้ หากเป็นซักเสื้อผ้า จะได้รับโชคลาภ ญาติมิตร หรือคนที่อยู่ห่างไกล จะส่งข่าวหรือเดินทางมาหา ความรัก อย่าปล่อยให้ตัณหา มาครอบงำจิตสำนึกมากจนเกินไป เพราะอาจเพลี่ยงพล้ำเสียดัดเสียตัวได้ คบกันแบบเพื่อนมานาน จะสวีทหวานแหววขึ้นในพริบตา คิดเตรียมแผนวิวาห์สายฟ้าแลบได้เลย ถึงคุณจะมีแฟนแล้วแต่ก็จะมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิดคุณ ดวงการเงินการงานจะมีผลให้การงานล่าช้ากว่าที่นัดหมาย ระวังจะถูกตำหนิได้ ต้องใช้ความพยายามและอดทนสูง ระวังจะใช้เงินเกินตัว หรือต้องเสียเงินเพราะคนรอบข้าง ในช่วงเดือนสองเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ต้องใช้เงินมากเป็นพิเศษ ดังนั้นควรประหยัดซะหน่อยก็จะดีมาก เลขเสี่ยงโชค ห้าหก หกสี่ สี่ห้า เจ็ดเจ็ด เก้าแปดห้า ศูนย์สี่สอง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ